สวัสดีครับ พบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV เอาใจสายประหยัดนะครับ พบกันทุก 3 เดือนกับพอร์ต SCB e-class สำหรับนักลงทุนที่อยากจะเริ่มจัดพอร์ต อยากจะ DCA ไปในระยะยาวเนี่ย มาทำไปด้วยกันนะครับ ล่าสุดมีออกมา 6 กองใหม่ มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ผมสรุปมาให้แล้ว สุดท้ายนะครับ ติดตามพอร์ต Phongthorn TV ลงทุนมา 9 เดือนแล้วนะผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาฟังไปพร้อมกันครับ ก็ต้องออกตัวเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาติดตามคลิป e-class ทุก 3 เดือนของช่อง Phongthorn TV เนี่ยก็คือที่เลือกใช้ของ SCB เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นสปอนเซอร์หรือว่าไปรับเงินเข้ามานะครับที่ผมเลือกใช้ตรงนี้เพราะว่าจะได้เป็นช่องทางที่ทำให้ท่านสามารถเริ่มลงทุนไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่เนี่ยอยากจะจัดพอร์ตอยากจะมีพอร์ต DCA ระยะยาวดูซิว่าเอ้ยฉันทำได้หรือเปล่าทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเริ่มตรงนี้มันง่ายที่สุดนะครับเพราะมันก็ผูกอยู่กับบัญชีแบงค์ที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วเนาะโอนเงินมันก็ง่ายนะครับเวลาเลือกพอร์ตมันก็ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็เน้นที่ว่าได้เริ่มก่อนแล้วก็ได้มีวินัยการลงทุนนะครับส่วนต่อไปมันจะมี F card H card ออกมานะครับที่ดีกว่านี้ประหยัดกว่านี้ตัวเลือกดีกว่านี้เนี่ยเราก็ค่อยๆ move ไปตามนั้นนะครับหรือท่านจะมีแบบพอร์ตที่จัดที่อื่นอยู่แล้วนะครับมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถจะใช้แนวทางเพื่อปรับพอร์ตไปด้วยกันระยะยาวได้นะครับเน้นที่วินัยนะครับการลงทุนที่แบบเห็นผลจริงๆนะครับผมก็ลงทุนไปด้วยนะครับกับ SCB e-class ตรงนี้แหละนะครับทีนี้ออกมา 6 กองใหม่มีกองอะไรบ้างไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับเดิมทีนะครับรวมๆออกมาแล้วมันอยู่ประมาณ37เนาะบวกอีก 6 ใหม่ก็รวมเป็น 43 นะครับก็ผมไฮไลท์เป็นสีเขียวๆไว้แล้วว่ามีกองอะไรออกใหม่บ้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนกับจะได้ยินเสียงเราบ่นๆกันนะว่าเฮ้ยทำไมไม่มีกองที่เป็นแบบ World Equity แบบหุ้นโลกบ้างนะครับจะได้แบบซื้อกองเดียวไปเลยนะครับไม่ต้องมานั่งซื้อรายประเทศเหมือนที่เห็นกันอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะเดิมทีเนี่ยมีแต่เป็นรายประเทศเนาะมันก็ต้อง weight ไปตามน้ำหนักที่เรามองว่ามันน่าจะเติบโตนะครับแต่ตอนนี้มีกลุ่มนี้ออกมาแล้วนะครับกลุ่มที่เป็นแบบ global something นะครับ global ไม่รวมเอเชียไม่รวม ex Japan อะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเราไปลง detail กันนะครับและอีก 2 กองที่เป็นลักษณะของ thematic ออกมาเนาะเป็นท่องเที่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับจากเดิมที่มี tech อยู่แล้วนะมีจีนงนีโนมนะครับ auto นะครับคุณเคที่นะครับมีของ Baillie Gifford ตัว iHealth นะครับแล้วก็มี China Tech อยู่ประมาณหนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นกองไทยเนาะประมาณ 9 กองนะครับแล้วก็มีตราสารหนี้กับอสังหาแล้วก็เป็น commodity นิดหน่อยนะครับตามหลักของการจัดพอร์ตเนี่ยก็ออกมาให้ครบนะครับแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาจะมีตัว SSF เนาะตัวประหยัดภาษีที่เป็น e-class นะครับอันนี้ถ้าอยากจะฟังสรุปเนาะอยากจะให้ผมหยิบมารีวิวเนี่ยลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นิดนึงว่าอยากรู้เรื่องนี้ช่วยทำให้ดูหน่อยว่ามันมีกองอะไรน่าสนใจจัดพอร์ตยังไงบ้างนะครับลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับถ้าเยอะมากพอผมก็จะทำให้ตามที่ท่านร้องขอนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันเรื่อง 6 กองที่เป็นกองธรรมดาปกติก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปปรับพอร์ตกันข้างหลังนะครับ ท่านสามารถกระโดดไปดูได้เหมือนเคยนะครับ ถ้าท่านไม่มีเวลามาดูกัน 6 กองนะครับ ผมก็แบ่งเป็น 3 ส่วนเนาะเป็น Passive นะครับ2กองเนาะเป็น Semi Active นะ2กองแล้วก็ Semi Passive 2กอง อันนี้ผมนิยามเองนะ ไม่ได้อยู่ใน fact sheet นะครับ ก็ 6 กองนะครับ ก็มี World เนาะอันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็ลงกระจายตัวหุ้นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วทั่วโลกนะครับ ด้วย ETF ที่ชื่อว่า Earth นะครับ ตัวที่2นะครับเป็น AXJ เนาะเป็น Asia ex Japan นะครับก็ลงใน ETF เหมือนกันนะครับกระจายของ BlackRock เนี่ยหุ้นกลางถึงใหญ่ในกลุ่มทั้ง DM และก็ EM แต่ว่าเน้นเป็นอาเซียนเนาะยกเว้นญี่ปุ่นนะครับเพราะเขาเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับเศรษฐกิจใหญ่ไปแล้วก็เน้นที่ว่าอยากจะเน้นการเติบโตแล้วก็กระจายตัวหน่อย แต่ว่ากลุ่มอาเซียนเนี่ยก็ตัวนี้ได้นะครับ อันที่ 2 กลุ่มที่ 2 ก็เป็นตัวที่เป็น semi active เนาะเป็น travel กับ clean ทำไมถึงเป็น semi active เพราะผมเชื่อว่าการจะเลือกหุ้นกลุ่มที่เป็น thematic เหล่านี้ได้เนี่ยเราต้องมีมุมมองที่เป็น active หน่อยเนาะคือเราต้องเชื่อว่าเฮ้ยกลุ่มท่องเที่ยวจะมา หรือเราต้องเชื่อว่ากลุ่มพลังงานสะอาดจะมาเนี่ยมันมีความ active ในเรื่องของการตัดสินใจอยู่ระดับหนึ่งแล้วว่า แต่ข้างในเนี่ยมันจะเป็น ETF นะครับแล้วก็เป็นกองทุนที่มีการกระจายตัวอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ในการเลือกมุมมองนะครับ active ตรงนั้น ส่วน passive เนี่ยก็ให้ผู้จัดการกองทุนกับ ETF เนี่ยเขาจัดการไปนะครับก็ตัวไหนดีตัวไหนโดนเขาก็จะเลือกเข้ามาในกองเข้ามาใน ETF ให้นะครับส่วนสุดท้ายเป็น semi passive เนาะ semi passive นี่เป็นglobal เหมือนกัน เป็นดัชนีเหมือนกันแต่ว่ามีวิธีการเลือกให้ได้มาซึ่งหุ้นเหล่านั้นนะครับคือเราอาจจะไม่ต้อง take view มากนะครับไม่ต้องไปเลือกว่ากลุ่มไหนกลุ่มใดตลาดไหนในโลกใบนี้นะครับแต่ว่าเขาจะไปเลือกให้ตามธีม ถ้าตอนนี้ปัจจุบัน 2 กองนี้ก็คือเลือกหุ้นถูกๆให้ฉันหน่อยนะฮะถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะลงทุนหุ้นโลกนะไม่อยากลงทุนหุ้นไทยอย่างเดียวละแต่ว่าไปเลือกหุ้น PE ต่ำๆเลือก sector ที่ PE ต่ำๆให้หน่อยเนี่ยสองกองนี้จะตอบโจทย์นะครับแล้วก็มี request เข้ามาหลังไมค์นะครับบอกว่าผ่านกลุ่ม Open Chat นะบอกว่าอยากให้คุณพงษ์เปรียบเทียบตัว global value กับ PGF ให้หน่อยว่าแตกต่างกันยังไงก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น 6 กองนะครับที่ผมแบ่งมาให้แล้วค่อนข้างมี character ที่ชัดเจนนะครับสามารถเอาไปหยิบใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับไปดูกันเลย SCB World นะครับเราก็ไม่ต้องคุยกันมากนะครับตัวนี้เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะกระจายหุ้นทั่วโลกนะครับจะเห็นว่าทั้งหมดนะครับ 1,500 กว่าตัวนะฮะซื้อตัวเดียวเปรี้ยงได้หุ้นโลกนะครับ 1,500 กว่าตัวนะครับโดยจะเน้นไปที่กลุ่ม develop market เป็นหลักนะครับก็คือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนั่นแหละนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมก็ต่ำสุดๆนะฮะ 0.24 นะครับเรียกว่าคุ้มซุปเปอร์คุ้มนะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ passive long term ระยะยาวนะครับจะเห็นว่า break down ลงมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เรารู้จักกันดีนะครับแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยไม่เยอะนะครับว่าถือตั้ง 1,500 ตัวเนาะผลตอบแทนก็จะเกาะไปกับ benchmark ได้อย่างดีนะครับอยากจะรู้ว่าหุ้นโลกกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วหน้าตาเป็นยังไง ก็มาดู ETF ตัวนี้ได้นะครับคุณสมบัติของมันก็คือสอดคล้องเป๊ะเลยนะครับเป็น สหรัฐสัก 68% ก็คือเฉพาะตลาด DM เนาะถ้ารวมทั้งโลกด้วยเนี่ยตัวสหรัฐเนี่ยจะอยู่แถวๆ50-60 ไม่เกินนี้นะครับก็ตอนนี้เป็น DM อย่างเดียวมันก็เลยทะลุไปเกือบ 70% นะครับที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มที่พัฒนาแล้วที่เราจักกันดีนะครับ sector หน้าตาประมาณนี้นะครับมาดูนิดนึงตัว price to earning นะครับ PE เนี่ย 16.4 เนาะอันนี้จำไว้นะครับเดี๋ยวไปเทียบกับกองหลังๆนะที่เขาเน้นหุ้นถูกนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับพอเทียบกับตลาดที่เป็นสหรัฐเพียวๆอย่าง S&P 500 แล้วเนี่ยก็จะแบบว่าเสียเปรียบอยู่นิดนึงนะเพราะมีหุ้นประเทศอื่นๆด้วยนะครับช่วงที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีนะว่าสหรัฐนี่ค่อนข้างเป็นพระเอกนะครับเป็น big bull run ช่วงที่ผ่านมา 10 กว่าปีนะครับ มีการกระจายตัวมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบบเทียบกับสหรัฐนี่อาจจะแพ้อยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ตัวที่2นะครับเป็น SCB AXJ นะครับก็คือ Asia X Japan นะครับก็อยากจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้แหละแต่ไม่อยากเลือกเองนะครับก็จะเห็นว่ากระจายตัวเช่นเดิมนะครับพันกว่าตัวนะฮะค่าธรรมเนียมขึ้นเยอะขึ้นมาหน่อยนะ 0.69 นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นกลุ่มที่แบบ emerging บวก develop เนอะมันอาจจะต้องแบบมีการซื้อหลายตลาดนิดนึงนะครับก็ต้องใช้ ค่าธรรมเนียมสูงขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับจะเห็นว่าหุ้นที่เห็นก็จะชัดเจนนะฮะก็ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับ Tencent Alibaba Samsung AIA นะครับเมตวนนะครับก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเจ็บกันดีอยู่แล้วนะครับก็ถ้าอยากลงทุนแบบกระจายตัวเน้นกลุ่มอาเซียนไม่เอาจากญี่ปุ่นก็ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับหน้าตาก็จะเป็น China อยู่ 40% นะครับไต้หวัน 16% นะครับก็เรียกได้ว่าถ้ากองแรกนะครับ SCB World บวก AXJ ตัวนี้ก็ครบทั่วทั้งโลกแล้วนะครับท่านก็ลองไปเลือกแค่2กองก็ได้นะฮะแล้วก็ปรับสัดส่วนดูว่าตอนนี้ท่านอยากจะลงในกลุ่มไหนนะครับประเทศพัฒนาแล้วทั้งหมดหรือว่ากลุ่มอาเซียนก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ expense ratio ประมาณนี้นะครับตัว PE ก็จะเห็นว่าสูสีกันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับกับช่วงต้นนะลองดูซิ ประมาณ 16 กับ 12 เท่าเนาะเพราะมันจีน weight เข้ามาด้วยนะครับตรงนี้นะครับ price to book ก็ 1.6 เท่านะครับ ตัวที่ 3 เป็น SCB Clean นะครับ ตัวนี้เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะในคลิปของการ VS กองทุนเนาะตอนสมัยที่กองออกมาใหม่ๆนะครับก็เน้นไปที่พลังงานสะอาดนะครับโดยที่ไม่ได้สนหรอกเนาะก็คือว่าเน้นต้องเป็นประเทศไหนก็คือทั่วโลกกลุ่มไหนน่าสนใจนะครับก็จะเป็นมุมมองเชิง Active นิดนึงนะฮะถามว่ารู้ได้ไงว่า Active ก็ดูกราฟผลตอบแทนนะโอ้โหวิ่งฉีกซะขนาดนี้นะครับโอ้โหแล้วผันผวนกันสุดฤทธิ์นะครับสุดท้ายพบเธอที่เดิมนะครับกับ benchmark ที่เขาใช้ตัว MSCI All Country World เป็น benchmark นะครับก็ลงมาหาหุ้นโลกเหมือนเดิมนะครับในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างผันผวนมากๆนะครับเพราะธีมเรื่องของหลังจากโควิดเนาะอย่างที่เราเห็นกันดีว่า tech มันก็มานะครับอันนี้ก็ผันผวนพอสมควร ถามว่าทำไมถึงผันผวนอีกเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของว่าการกระจุกตัวนะครับลงทุนอยู่ประมาณ 72 ตัวเท่านั้นเองนะฮะแล้วหุ้นตัวใหญ่สุดนะครับต้ากัว New Energy นะครับอยู่ในซินเจียงนะครับล่อไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้การลงทุนในพอร์ตเนี่ยค่อนข้างกระจุกตัวพอสมควรนะครับสัดส่วนก็ว่ากันไปตามนี้ครับก็คือว่ามีสหรัฐอยู่ 52% เป็น underweight นะแต่ว่าไป overweight จีนนะครับพอสมควรเลยเนาะ ใส่ตัวแรกเป็นหุ้นจีนนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักจีนเนี่ยโดดมาแน่นอนนะครับ สัดส่วนแน่นอนต้องเป็น Industrial นะครับ เป็น Utility อันนี้ชัดเจนเพราะเป็นพลังงานสะอาดนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับการลงทุนในกลุ่มนี้นะ เพราะว่ามันเป็น semi active นะ คือเราต้องมีมุมมองที่เป็น positive เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดพอสมควรถึงจะเลือกลงทุนในกองแบบนี้นะครับ เห็นว่าเขามีแนะนำด้วยนะ แนะนำลงทุนนะครับต้องถืออย่างน้อยประมาณ 6 ปีนะครับเขาบอกว่าขอระยะยาวหน่อยนะฮะ กองต่อไปเป็นตัว SCB Travel นะครับ อันนี้เราก็เป็นกองปกติอยู่แล้ว เขาหยิบมาทำเป็นตัว e-class นะครับ ก็คือเน้นท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ทั้งแบบ 5 อย่างนี่แหละ Booking Platform นะครับ พวก Agoda เนาะสามารถที่จะจองออนไลน์ได้ Entertainment Airline นะครับ Cruise Line แล้วก็โรงแรมรีสอร์ทนะครับ 5 อย่างนี้ลงทุนผ่าน ETF 4 ตัวนะครับ PEJ นะครับ Jets Away แล้วก็ EXV9 นะครับผมมีไส้ในให้ดูหน้าต่อไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นการกระจายตัวลงทุนใน ETF ที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ท่องเที่ยวสนุกสนานกันไปนะครับ ถ้าท่านคิดว่าธีมนี้มานะครับ อันนี้เป็น semi active อีกอันหนึ่งเนาะ เพราะว่า semi คือไปลงทุนใน ETF ที่เป็น passive เลือกหุ้นให้ตามเกณฑ์นะครับ แต่ว่า active คือเราต้องมีมุมมองที่คิดว่าหุ้นท่องเที่ยวจะเติบโตนะ ไม่ใช่ซื้อแล้วถือยาวได้นะครับ ต้องมีการปรับพอร์ตพอสมควรถ้าจะลงทุนในกลุ่มนี้นะฮะ ทั้งตัวที่เป็นtravel แล้วก็ตัวที่เป็น clean เนาะ ถ้าหยิบตัว ETF ทั้ง 4 ตัวมานะครับ ก็ อันนี้ตกไปนิดนึงครับ เป็น Away นะครับ Away นะครับ ก็คือบอกว่า เฮ้ย มีตัวที่เป็น Travel Booking 54%นะครับ เป็น Ride Sharing นะ โอ้โห มีเรียกรถด้วยนะครับ ประมาณ 15% Travel Advice นะครับ แล้วก็ Travel Price Comparison อีกประมาณ 15%นะครับ หุ้นออกมาหน้าตาที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว ที่เราใช้ในการจองทัวร์อยู่แล้วนะครับ Uber นะครับ ตรงนี้PEJ นะครับ PEJ เป็นเกี่ยวกับพวกโรงแรมเป็นหลักนะครับ แล้วก็โรงอาหาร แล้วก็ร้านอาหารนะครับ Sysco ตัวนี้เป็น chain ของการ Wholesale Restaurant นะครับ แล้วก็ McDonald's Fox A อะไรพวกนี้นะครับMarriott Booking นะครับ ตัวที่เป็น EXV9 ตัวนี้เป็นหุ้นในยุโรปเนาะ เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการพักผ่อนหย่อนใจในยุโรปนะครับ และสุดท้ายคือตัว Jet นะครับที่เป็นเรื่องของเครื่องบินสายการบินอย่างเดียวนะครับ ถ้ามองว่าเครื่องบินจะกลับมาบินกันเต็มฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถช่วยให้ผลตอบแทนของท่าน สอดคล้องกับมุมมองได้นะครับ ก็เป็น 4 ตัวที่อยู่ใน SCB Travel นะครับ ลองเปรียบเทียบดูสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ก็ที่บอกว่ามันเป็น semi active เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าอาจจะเคลื่อนไหวสอดคล้องไปกับหุ้นโลกแบบสบายใจไร้กังวลได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าช่วงหลังโควิดมาก็วิ่งค่อนข้างพอสมควร แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็หลังถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเริ่มเปิดได้แล้วมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับโควิดซาซาไปแล้วเนี่ยแต่หุ้นกลุ่มนี้ก็เหมือนกับค่อยๆโดน take profit มาพอสมควรนะครับในขณะที่ข้างบนเป็นหุ้นโลกกับ S&P 500 นะครับก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างจะดูผันผวนน้อยกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นขาลงเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปเป็น SCB PGF นะครับ อันนี้ก็รู้จักกันดีนะฮะ นิยมมากในช่วงตั้งแต่ไตรมาส 2 ที่ผ่านมาตอนที่หุ้น value หุ้น defensive มันมาเนาะผลตอบแทนก็ดีนะครับ แต่ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าผิดหวังพอสมควรนะครับ จะเห็นว่าหัวปักอย่างนี้เลยนะฮะ หัวปักอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือว่ากองทุนนี้เขาจะเลือกอุตสาหกรรมที่ถูกที่สุด 3 อันดับท้ายนะฮะมาลงทุนให้โดยเลือกเฉพาะจาก 3 กลุ่มประเทศหลักเท่านั้นนะฮะก็คือ US นะครับยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเฉพาะ 3 กลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนั่นแหละแล้วก็เลือก sector ที่ถูกที่สุดในตอนนั้นมาให้เพื่อลงทุนนะครับก็จะมีการลงทุนที่แบบค่อนข้างกระจุกตัวนิดนึงนะก็คือกระจุกทั้งประเทศนะครับกระจุกทั้งอุตสาหกรรมเนะเพราะเลือกแต่เฉพาะตัวที่ถูกมา3 sector เท่านั้น รวมถึงว่าจำนวนหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนเนี่ยอาจจะช่วงที่ดีก็จะดีใจหายละ ช่วงที่แย่อาจจะแย่ใจหายได้เหมือนกันนะครับ ผลตอบแทนช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าสูสี แต่ว่ามาเริ่มมีความผันผวนเอาช่วงที่แบบ fund flow มันเริ่มกลับทิศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนในกลุ่มนี้ก็ต้องแอบระวังนิดนึง แต่ว่ายังมีเกณฑ์ยังมีวิธีการคัดเลือกที่อยู่ในระดับที่สบายใจได้กว่ากลุ่มที่เป็น SCB Clean กับ Travel นิดหนึ่งนะฮะ อันนั้นเป็น thematic อันนี้เป็นวิธีการเลือกหุ้นถูกนะครับ SCB G Value นะครับ Global Value กองสุดท้ายนะครับกำลัง IPO อยู่เลย เป็นเลือกหุ้นถูกเหมือนกันนะครับ แต่กองนี้จะเป็นเลือกจะเป็นรายตัวนะ เป็นหุ้นที่ถูกกว่ามูลค่าพื้นฐานนะครับ คือเรียกว่า under value นั่นแหละ แต่ว่าเลือกจากหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็คือมีหุ้นโลกนั่นแหละ แล้วเขาก็ไปเลือกเฉพาะกลุ่มที่แบบว่า under value เรียกว่าถูกในเชิงพื้นฐานนะครับ ออกมาประมาณ400 กว่าตัวนะ เกือบ 400 ตัวนะครับ ว่ากลุ่มไหนเนี่ยดูแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตเปรียบเทียบกับงบการเงินแล้วเนี่ยถือว่ามูลค่าเนี่ยใช้ได้ under value อยู่ก็จะเลือกมาให้นะครับสัดส่วนการลงทุนก็มีอเมริกา 40% Japan 23 นะครับ UK ประมาณ 11%ประมาณนี้นะครับสัดส่วนตัวที่เป็น sector ก็ยังเป็นIT เป็นหลักอยู่นะครับจะเห็นว่าตัวเนี้ยPE ratio นะมันตกอยู่ประมาณ 8.6 เท่านะครับ เมื่อเทียบกับหุ้นโลกเมื่อกี้ 16 เท่าเนาะแล้วก็ price to book เนี่ยลงมาประมาณ 1 เท่ากว่าๆเท่านั้นเองนะฮะเมื่อเทียบกับ 2 เท่าของหุ้นโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำหน้าที่นั่นแหละ เลือกหุ้นถูกให้ท่าน แต่หุ้นถูกไม่ได้แปลว่าดีนะครับ หุ้นถูกนี่ไม่ได้แปลว่าหุ้นจะขึ้นนะครับ มันต้องมีพื้นฐานที่ดีด้วย มันถึงจะสามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ หน้าหุ้นก็ Intel นะฮะ ถูกหรือเปล่า ลองไปคิดดูนะ Pfizer นะครับ AT&T นะครับ Toyota อย่างนี้นะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะว่า PGF กับ Global Value จะเลือกกองไหนเนี่ยอันนี้ตก G ไปตัวนึงนะถ้าดูผลตอบแทนง่ายๆ ย้อนหลัง 5 ปีนะครับแหมคงจะเลือกกันไม่ยากนะครับ ต้องเลือกตัวที่เป็น PGF อยู่แล้วนะฮะสามารถที่จะผันผวนขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกหลังจากโควิดเนี่ยหุ้นมันก็วิ่งพอสมควรนะครับตัวไหนกระจุกตัวมากกว่า 30 ตัวเนี่ยเลือกแล้วถูกใจโดนเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยมันก็วิ่งได้แบบนี้นะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาถ้าลองโฟกัสตรงนี้จะเห็นว่ามีการปรับตัวลงที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็สรุปข้อแตกต่างมาให้อย่างข้างขวาแล้วนะครับก็คือว่า PGF เลือก sector นะครับแต่ global value เลือกเป็นหุ้นรายตัวเลยนะครับอันไหน under value ก็เลือกมาไม่สนใจ sector นะครับ PGF เลือกกระจุกนะครับ 30 ตัว global value เลือกกระจายนะครับ 400 ตัวนะครับ อันนี้ตัดสินใจง่ายเลยเนาะ PGF เลือกเฉพาะ develop country นะครับ 3 กลุ่มประเทศ US ยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า global value เลือกทุกประเทศนะครับ และสุดท้ายก็คือตัว PGF เนี่ย เนื่องจากกระจุกตัวกว่านะครับ มีกรอบในการเลือกหุ้นเนี่ยค่อนข้างแคบกว่า เพราะฉะนั้นก็จะผันผวนกว่าเป็นธรรมดานะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกให้ดีว่าถ้าท่านจะเลือกกองไหนเนี่ย อย่างที่เหมือนกันเลยก็คือว่า เอ้ยอยากได้ของถูก อยากได้เปรียบเทียบมูลค่าแล้วเนี่ย เอ้ยมันมีupside มันต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐาน 2 กองนี้ตอบโจทย์ แต่ขึ้นอยู่ว่าท่านจะเป็นสายซิ่งเนาะ อยากได้กองผันผวนกระจุกตัวนะครับ เลือกให้หน่อยก็ไป PGF แต่ถ้าแบบว่ากระจายตัวหน่อยนะฮะ เนิบๆค่อยๆ ไป หวังว่าหุ้นที่เป็นแบบ under value จะค่อยๆ ฟื้นตัวได้เนี่ย ก็เป็น global value น่าจะเหมาะสมกว่านะครับ เทียบกัน 2 กองก็เห็นภาพหนึ่งนะครับ แต่จะให้เห็นภาพรวมเนี่ย ผมก็หยิบเอาหุ้นโลกนะครับ ผลตอบแทนมาเทียบให้ดูทางด้านขวาด้วยนะครับ รายเดือน รายปีย้อนหลังไปนะครับ ก็พอดูจะเห็นรู้แล้วว่า เฮ้ย มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะในการเลือก cheap stock cheap sector หุ้น under value เหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะในยามที่ตลาดขาลงเนาะ ยามตลาดขาลงเนี่ยจะเห็นว่ากองทุนเหล่านี้ช่วย save ไม่ให้ขาดทุนเยอะนะอย่างถ้าไม่บวกนะก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะมากนะครับ เพราะมันอาจจะแบบ cheap อยู่แล้วนะครับ ถูกอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็คือว่าแต่ในระยะยาวนะ ผลตอบแทนของหุ้นโลกเนี่ยเฉลี่ยแล้วสูงกว่าหุ้นกลุ่มที่เป็น cheap stock นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูจังหวะว่าท่านเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน อยากจะมีการจับจังหวะเข้าออกหรือเปล่านะครับ ถ้าหุ้นจะลงละไปกลับเข้าหุ้นกลุ่ม value กลุ่ม defensive นะครับ ช่วย save ผลตอบแทนแล้วค่อยกลับมา growth อีกทีก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลาติดตามตลาดนะครับ ทีนี้ต่อไปก็มาดูนะครับว่าสรุปนะ6ออกมา 6 กองแล้วเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ถ้าตามมุมมองผมเนี่ยก็คือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากอยู่ประมาณ 2 กองนะ จะเป็นตัวที่เป็น AXJ กับ SCB World นี่แหละนะครับ ออกมาช่วยแก้ปัญหา pain point เดิมของเราเนาะที่เราต้องเลือกเป็นประเทศนะก็ตัดสินใจยากนิดนึงนะครับ การบริหารแบบ Core Satellite เนี่ยบางทีถ้ามีกองเหล่านี้ออกมา มันก็ช่วยให้เราสามารถทำส่วนให้ passive ให้มันง่ายขึ้นได้นะครับจำนวนกองไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องติดตามเยอะมากนะครับ ส่วนที่เป็นthematic เนี่ยผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับของเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับมันดูเป็น sector ที่เฉพาะเจาะจงมากนะครับแล้วบางกลุ่มเนี่ยอย่างเช่น Travel เนี่ยผมเองก็ส่วนตัวไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับก็คือมองว่าลงหุ้นโลกไปเลยดีกว่านะครับเพราะมันมี growth มันมีอะไรที่มันเห็นได้แบบชัดเจนแล้วก็สบายใจกว่านะครับตัว SCB Clean เนี่ยผมว่าต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะครับต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะผันผวนไปนิดนึงนะฮะสำหรับ sector ที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็สัดส่วนเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจุกตัวพอสมควรนะครับตัว PGF กับ Value เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนระยะยาวเนาะแบบว่า DCA ไปเรื่อยๆเนี่ยแบบ long term จริงๆเนี่ยผมว่าหุ้นกลุ่มที่เป็น value อาจจะให้ผลตอบแทนไม่ได้ดีที่สุดนะไม่ได้ดีที่สุด อาจจะเหมาะกับท่านที่ต้องการปรับพอร์ตในบางช่วงเพื่อรับมือกับวัฏจักรเศรษฐกิจบ้าง แต่ถ้าท่านเป็นนักลงทุนแบบว่าอยากจะยาวๆเลย ทิ้งยาวๆเลยไม่ต้องกังวลอะไรมากเนี่ยผมว่า 2 กองนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับกองที่เป็น value เนี่ยเน้นไปที่กลุ่ม growth หรือว่า กลางๆกระจายตัวน่าจะดีกว่าเน้นหุ้นกลุ่มถูกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปรับพอร์ต Phongthorn TV หน้าตาจะเป็นยังไง และผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมามัน work ไม่ work นะครับเรามาฟังกันต่อ มาถึงจุดนี้นะครับถ้าท่านคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์สำหรับตัวท่านนะครับอยากสนับสนุนให้ทำต่อนะครับรบกวนกระทืบไลค์นะครับกด subscribe ให้ผมหน่อยหรืออยากจะเข้าไปร่วมจอยห้อง Open Chat นะครับพูดคุยเป็นกันเองก็ยินดีมากๆครับเราไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับพอร์ต Phongthorn TV นะครับถ้าบอกว่าลงทุนกันมาตั้งแต่ตุลานะตั้งแต่ตุลาก้อนแรกนะแล้วก็ DCA ตั้งแต่มกรา22 เป็นต้นมานะครับเดือนละ 15,000 นะครับลุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับถ้าดูพอร์ตเดิมก่อนนะถ้าดูพอร์ตเดิมก่อนนะครับก็มีการกระจายตามกลุ่มประเทศนะตามกลุ่มกองที่เขาให้ออกมาเป็นรายตัวรายประเทศเนี่ยก็พยายามดีไซน์นะครับเพื่อให้มีการกระจายการลงทุนที่เหมาะสมนะครับจะมีถ้าไม่ได้ติดตามนะจะมีตัวที่เป็น core นะจะเป็น core เป็นรายประเทศเนาะแล้วก็มีส่วนที่เป็น satellite อยู่ประมาณ 35% นะครับผลตอบแทนนะฮะปัจจุบันนี้นะครับสัดส่วนก็ไม่ได้เบี้ยวอะไรไปมากมายนะครับไม่จำเป็นต้องทำ rebalance อะไรนะครับผลตอบแทนนะครับถ้าดูทั้งพอร์ตเนี่ยลบ 4.59% นะครับเงินต้นประมาณ 115,000 นะครับเหลือประมาณ 109,000 นิดๆนะครับลบประมาณ 4.59 ถามว่าดีไหมนะต้องเทียบกับ benchmark นะก็คือหุ้นโลกกับหุ้นอเมริกานะครับ S&P 500 จะเห็นว่าถ้าเป็น lump sum ก้อนเดียวเลยนะนับตั้งแต่เริ่มลงทุนนะ18 ตุลานะโหชนะใสๆนะครับถ้าใครลงก้อนเดียวตอนนั้นเทียบกับการ DCA จะเริ่มเห็นประโยชน์แล้วว่าตอนที่ตลาดมันเริ่มช้อนเนาะเริ่มฟื้นนะหรือมันลงไปเยอะๆมากๆเนี่ยการค่อยๆ DCA นะทำให้เรามีต้นทุนที่ดีนะครับแล้วพอมันเริ่มผงกหัวเนี่ยเราก็จะชนะคนที่เป็น lump sum คนที่เป็นเงินก้อนอย่างมีนัยยะสำคัญเห็นไหมล่ะไม่ได้ทำอะไรกันเลยแต่ฉันซื้อระหว่างทางฉันชนะนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันให้แฟร์นะก็ต้องเป็นเอา benchmark เนี่ยมา DCA ตามจังหวะด้วยเช่นเดียวกันด้วยเงินที่เท่ากันนะครับผมก็ทำมาให้แล้วนะครับเป็น DCA หุ้นโลกจะอยู่ประมาณ-8นะครับหุ้นอเมริกา-5.8 นะครับพอร์ต Phongthorn TV ชนะทั้ง2 benchmark นะครับแม่เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเรามีการจัดสรรความเสี่ยงสัดส่วนได้อย่างดีประมาณนึงนะถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้เราบวกได้แต่เราก็ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับแหมวัดกันด้วยตัวเองนะฮะแบบระดับ9 เดือนที่ผ่านมาใช้ได้อยู่นะแล้วเรามีการเลือกหุ้นที่มีการฟื้นตัวนะถึงแม้จะผันผวนไปบ้างนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยกลุ่มที่เป็น satellite เนี่ยเราลงไปลบกันเกือบ30เนาะแต่ว่าสัดส่วนที่เราให้ไม่เยอะเนี่ยมันทำให้เราไม่ค่อยกังวลมากเนาะถึงมันจะผันผวนมากนะครับแต่เรารู้อยู่แล้วแหละว่ากลไกภายในนะครับการเลือกหุ้นภายในเนี่ยเรายังพอรู้จักมันบ้างนะครับและดูทรงเนี่ยมันก็มีแนวโน้มจะฟื้นตัวได้นะครับเราก็ถือต่อได้เนาะพอถือมาสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่า ไอ้เม็ดที่เราซื้อไประหว่างทางเนี่ยมันก็จะกลับมาทบให้ผลตอบแทนที่เคยขาดทุนหนักๆเนี่ยมันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับการถือเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นผลตอบแทนที่ถือว่าไม่เลวนะลบผลตอบแทนถึงแม้จะลบแต่ก็ไม่ได้แบบแย่มากซะทีเดียวนะครับเราจัดได้ดีแล้วเราจัดต่อนะครับทีนี้คำถามสำคัญคือเราต้องปรับพอร์ตไหมนะฮะถ้ามีกองใหม่ๆเข้ามาแล้วผมคิดว่าเราควรจะปรับนะครับโดยปรับดังนี้นะครับ ก็คือเอา SCB World เข้ามาแล้วนะครับ เราเรียกร้องกันมานานนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้นะฮะ ผมก็เลยคิดว่าผมจะยุบรวมกองที่เป็นประเทศเนาะคือ US กับ EU นะครับ เหลือเป็นแค่ SCB World นะครับ ก็คือเพราะว่าเป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนาะ อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ โดยคงตัวที่เป็นจีนไว้ A share นะครับ กับจีนที่เป็น C-Tech แล้วก็อินเดียที่มันไม่ได้อยู่ในตัว Earth นะครับ ก็อยากจะให้มีการสัดส่วนการลงทุน แล้วพอร์ตเราเป็นพอร์ต growth เนาะ ผมอายุยังน้อยนะครับ ยังหนุ่มยังแน่นเนี่ย การลงทุนต้องเน้นที่ growth เป็นหลักนะครับ อินเดียประชากรจะมา จีนประชากรจะมานะครับ ยุโรปเอาไปเก็บไว้กับ US ที่เป็น SCB World นะครับ แล้วก็คงสัดส่วนตัวที่เป็นประเทศจีนกับอินเดียไว้นะครับ ส่วน Satellite หน้าตายังเหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็เอา 5%จากยุโรปเนี่ยที่เดิมทีท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าผมไม่ค่อยชอบยุโรปเท่าไหร่นะ ยุโรปเนี่ยใส่เข้าไปใน SCB World แล้วเอาอีก 5%นะครับมาขอเป็นบล็อกเชนกับ semi นะครับ เริ่มเห็นราคามันค่อยๆน่าเข้านะครับ แล้วก็ตัวเงินเฟ้อตัวเรื่องของความผันผวนเนี่ยสะท้อนไปในราคาพอสมควรนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เริ่มน่ามองแล้วนะครับ โดยเอา 5%เนี่ยมาใส่เพิ่มในส่วนที่เป็น satellite เพิ่มนะครับ เพราะถ้าเราเชื่อว่าหุ้นจะ recover ได้เนาะกลุ่มที่จะมาน่าจะเป็นการหมุน fund flow มาจากกลุ่มที่เป็น value เข้ากลุ่ม growth เนี่ยเราต้องยิ่งใส่น้ำหนักของ growth เพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับ 5%นะครับ แต่ขอเลือกอีกทีว่าจะเป็นบล็อกหรือ semi นะครับ กลุ่ม <laughs> ที่เป็น thematic ใหม่ๆ นี่ไม่เอาเลยนะขอเป็นกลุ่มเก่าจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นรอติดตามในช่อง Phongthorn TV นะครับ ใน community นะครับ ผมก็จะโพสต์ว่าโอเค ราคานี้แหละผมจะเข้าแล้วนะ ท่านตัดสินใจเองนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะทำคือรอเล็งไว้เล็งไว้นะฮะผมเพื่อรอให้อเมริกามันฟื้นอีกนิดนึงนะฮะ รอจีนมันฟื้นอีกนิดยุโรปฟื้นอีกนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะสลับเข้า SCB World กับ SCB Semi กันนะครับ หรือ Blockchain นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ รอติดตามนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอร์ตเราต้องรู้ตัวแล้วนะครับว่า ส่วนที่เป็น satellite เราจะเยอะขึ้นนิดนึงนะเดิมทีเรา 35 นะ ขอเพิ่มเป็น 40%นะครับ หรือถ้าท่านแบบไม่รอจังหวะนะครับ ลงทุนระยะยาวอยู่แล้วเนี่ย มุมมองเป็นแบบนี้เห็นด้วยเลยก็สามารถที่จะปรับพอร์ตไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอผมนะครับ ก็สรุปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพอร์ต SCB e-class 6 กองใหม่ออกมาเนี่ยถูกใจท่านบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็การปรับพอร์ตของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ถี่เท่านะครับ เพราะเราลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับ การปรับพอร์ตเนี่ยก็คือเอาเฉพาะที่มันแบบสำคัญที่มีนัยยะเท่านั้น และมีแนวโน้มจะสร้างผลตอบแทนที่เพิ่มสูงขึ้นได้นะครับพึงระวังไว้นิดนึงนะครับว่าการลงทุนแบบหุ้น 100%เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับถ้าท่านแบบว่ารับความเสี่ยงได้น้อย เช่นแบบว่าอายุเริ่มเยอะและเงินเริ่มก้อนใหญ่แล้วต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับหรือว่ามีสัดส่วนที่เป็นหุ้นกู้เป็นตราสารหนี้อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะ apply ตัวที่เป็นพอร์ต 100%ของผมเนี่ยไปเป็น 50-60%ของท่านได้นะครับก็คูณไปตามสัดส่วนนะครับขึ้นอยู่กับเป้าหมายและความต้องการผลตอบแทนของเรานะครับจะสูงจะต่ำเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ให้สำหรับท่านที่เริ่มจัดพอร์ตและอยากจะลงทุนระยะยาวแบบ DCA นะครับวันนี้ถ้ามีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับกับช่อง Phongthorn TV และสุดท้ายนะครับฝากรายการสดทุกวันพุธเวลา1ทุ่มตรงนะครับสามารถเปิดสายโทรเข้ามาคุยกันได้ สงสัยเรื่องใดฟังรายการนู้นฟังข่าวนู้นมาแล้วรู้สึกว่ามีข้อสงสัยนะครับ อยากให้ผมช่วยหาคำตอบนะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับ เจอกันทุกวันพุธกับรายการสดเวลา1ทุ่มตรงกับ Phongthorn TVไลฟ์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันข้างหน้า สวัสดีครับ